เผลอแป๊บเดียว น้องนาวา ลูกสาว อ้อมพิยดา โตเป็นสาวแล้ว น้องนาวา ลูกสาวสุดที่รักของ อ้อมพิยดา โตขึ้นอย่างรวดเร็วจนตอนนี้อายุ สิบสอง ขวบแล้วและที่น่าตกใจคือตัวสูงกว่าแม่แล้ว ความสวยแบบสาวน้อยวัยทีน ภาพล่าสุดของน้องนาวาที่ทำเอาหลายคนสะดุดตา เพราะมุมภาพนี้ดูโตเป็นสาวสวยเลยทีเดียวเธอปล่อยผมยาวสยายแถมยังยอมให้แม่ถ่ายรูปด้วยอ้อมพิยดาบอกว่าวัยว้าวุ่นกำลังมาแล้วกับแคปชั่นว่าอายุ สิบสอง นั่งเล่นยอมให้ถ่ายรูปแล้วครับวัยว้าวุ่นกำลังจะมาละครับบโตไปด้วยกันนะลูกรักภาพความทรงจำความคิดเห็นของชาวเน็ต หลังจากภาพของน้องนาวาถูกเผยแพร่ออกไปแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์รัวๆเพราะน้องนาวาดูสวยมากจริงๆหลายคนบอกว่าน้องนาวาโตขึ้นสวยขึ้นและดูมีความเป็นผู้หญิงมากขึ้นบางคนถึงกับบอกว่าน้องนาวาเหมือนดาราสาวคนหนึ่งเลย มุมมองของชาวเน็ต น้องนาวาโตเร็วมาก เหมือนพริบตาเดียวก็โตเป็นสาวแล้ว น้องนาวาสวยมากเหมือนนางฟ้าเลย เวลาผ่านไปเร็วจริงๆเผลอแป๊บเดียวน้องนาวาก็โตเป็นสาวแล้ว น้องนาวาเหมือนดาราสาวคนหนึ่งเลยสวยมาก สรุป น้องนาวาลูกสาวของอ้อมพิยดาโตขึ้นอย่างรวดเร็วและกำลังก้าวเข้าสู่วัยสาวความสวยของน้องนาวาทำให้แฟนๆต่างชื่นชมและหวังว่าน้องนาวาจะเติบโตเป็นผู้หญิงที่สวยทั้งกายและใจ